We pillage and plunder and rifle. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho, a pirate's life for me. We extort, we pilfer, we filch and sack. Drink up.
งีบนะไม่รู้ โจรสลัดต้องสาปท่องในหน้าน้ำนี่ หนูคงไม่อยากชักนำมันมาหาเรา
เอาแล้วนายกิฟส์พอแค่นั้นก่อน
เฮ้ยร้องเพลงของโจรสลัด ร้องเพลงโจรสลัดในสายหมอกปีศาจเป็นเรื่องอัปมงคลจำคำพูดผมไว้เลย
จะจำก็แล้วกัน นายไปได้ละ
ได้ครับผู้หมวด มีผู้หญิงบนเรือก็เป็นความซวยด้วย แม้จะเป็นเด็กก็ตามเถอะ
หนูว่าการได้พบโจรสลัดน่าตื่นเต้นออกค่ะ
คิดสมัยคุณสวอน พวกมันเป็นสัตว์ป่าที่โหดเหี้ยมมากทั้งนั้นผมตั้งใจเอาไว้แล้วว่าใครก็ตามที่อยู่ในเรือสลัดหรือมีเครื่องหมายโจรสลัดจะต้องได้รับโทษทัณฑ์ ถูกแขวนคอจนหยุดดิ้นกระเดว
ผู้หมวดดอลลิงตันขอบใจมากที่แนะนำแต่ผมเออ ผมเกรงว่าหัวข้อนี้จะไม่เป็นผลดีต่อลูกสาวของผม
ขออภัยท่านผู้ว่าสวอน
ที่จริงหนูว่าเป็นเรื่องน่าสนใจนะคะ
ใช่แบบนี้สิพ่อถึงห่วงไง
ดูโน่นเด็กชายมีเด็กชายอยู่ในทะเล
มีคนตกทะเล เอาเชือกมาผมจะขอเกี่ยว ลากขึ้นมา เขายังหายใจอยู่
ข้าแต่พระแม่มารีทรงโปรด
มีอะไรเหรอมีอะไร
เกิดอะไรกันนี่
ดูเหมือนดินปืนจะระเบิดหรือสินค้าส่วนใหญ่จะมีอาวุธหนัก
โดนถล่มซะเละเลย ทุกคนก็คิดงี้ผมแค่พูดออกมา สลัดแน่
<laughs> ไม่มีหลักฐานเรื่องนั้นมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
ไปแจ้งกัปตันเรือเดี๋ยวนี้ ม้วนใบเรือย้อนเรือบนลงไปดู
อลิซาเบธพ่ออยากให้ลูกดูแลเขาไว้ เขาอยู่ในอำนาจลูก ดูแลเขาด้วย